ครับสวัสดีครับผม พบกันลากระจองแม่งแปร Riders นะครับผม ก็นี่วันนี้วันทำบุญเทศกาลเดือนสิบนะของคนนครก็ ก็เรียกว่าไปส่งตายายวันนี้เป็นวันส่งตายาย เป็นเทศกาลประจำปีของทุกๆปีของชาวนครชาวใต้นะ ก็เดี๋ยว ปีนี้ ผมกับพี่ชายเอารถมอเตอร์ไซค์มาก็ ไปมอเตอร์ไซค์นี่แหละ เดี๋ยวรอแม่ก่อน รอตากับยายก่อน อย่าบ่นดิ ยายยายยาย ยาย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  ก็ถ่ายรูปมันดูหน่อย ก็ถ่ายรูปมันสวีทมากเลยดูดิโห อิจฉาว่ะ ฮะ นั่นแหละ ถ่ายรูปเป็นวัยรุ่นเลยอ่ะดูดิอืม ไปวัดแถวบ้านเขาเรียกวัดประจำหมู่บ้านวัดกลางปลา วัดกลางปลาในวัดประจำหมู่บ้านนะทุกคน รออะไรเนี่ย อ๋อดีนะ ก็ถ่ายรูปก่อนนะทุกคนนะ ขอถ่ายรูปก่อนไป ก่อนที่จะไปวัด ไปวัดกันทุกคน ไปไปวัดกันแถวบ้าน ไปวัดกลางปลาทุกคน ก็แห่ปรับกันไปแล้วนะ มันจะเป็นพิธีแห่ ไปวัดไป รถเก่าของพ่อซื้อไว้พอได้ขับไปตลาด รถใช้แก๊สนะทุกคนนะ ไปวัดก้างปลานะทุกคนนะชื่อว่าวัดก้างปลาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเลยไปหนึ่งกิโลเนี่ยสองกิโล วัดก้างปลาเป็นเหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คนะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของทุ่งสงก็ได้นะทุกคนนะ มันจะมีก็เรียกว่าวิหารทรงเสิร์ชนะ วิหารทรงเสิร์ชเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ เหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่กำลังดังอยู่ในโซเชียลว่าวิหารมันจะแปลกๆหน่อย โรงเรียนวัดก้างปลา อันนี้โรงเรียนประถมผมนะ เจริญแล้ว ตอนเรา เรียนไม่เจริญหรอก ถึงแล้ว ถึงแล้วโรงเรียนเออไม่ใช่วัด วัดก้างปลานะทุกคนนะ นั่นนะ ที่บอกกันไหมวิหารมันจะเป็นทรงเสิร์ช ทรงเสิร์ชมโนราทุกคนเสิร์ชเกิดเสิร์ชเสิร์ชคือที่ที่มงกุฎเสียมเออสวมหัวของมโนรานี่แหละทรงเสิร์ชทุกคน นี่เห็นไหมสวยนะ กับท่าโนราสิบสองท่า แล้วก็เสิร์ชสวยงามมากเห็นไหมทุกคน สวย
พระมีการสร้างนะครับและมีการสร้างยังก็เรียกว่ามันเป็นยุคครับ
นี่
ของสุโขทัยเนี่ยเขาจะมีการสร้างพระเป็นยุคยุคนี้สร้างปางนี้ยุคนี้สร้างปางนี้ยุคนี้สร้างปางนี้มันเป็นช่วงช่วงนะครับห้องเขาเรียกว่าห้องฉัง ผู้ห้องฉังที่ตั้งห้องฉังขึ้นถึงนั่น
จอดในนี้แหละทุกคน
ก็แล้วความแท้ ตามประวัติตามประวัตินะครับตามประวัติ
โอ้จมนะเนี่ย จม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  มันจม หาหินรองก่อน ไปอีกหน่อยดีกว่า อืม อืม อย่างนี้ดีกว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไป ฟังพระสวดก่อนนะทุกคนนะ ฟังธรรมก่อน ก็เดี๋ยวถ่ายดูว่าเขามีอะไรกันบ้างไง
ที่อายุขาวขาว
เยี่ยมมาพระบุรุษก่อนนะ ไปเยี่ยมตาก่อน ตาอยู่ข้างบน บ้านผมมันที่มันหมดแล้วเขาจะไม่ทำโกฏ ที่อยู่ตามกำแพงวัดก็ที่นี่ไม่ทำนะ โอเค เห็นตื้อนี่นะ ตื้อนี่ดิ ตื้อดิสิ
บิดน้ำก่อน ทำงานเพิ่มน้ำ เออ เออ กูจะทุกเออกูติดไปง่ายตำบลต่อเรียวบางตากุลแล้ว แล้วก็ โหล่าหลังตมาหากินก็ไว้ปองให้รวยรวย
ก็เรียบร้อยสำหรับมาไหว้บรรพบุรุษนะทุกคน
อืม
นี่ สำหรับการมาไหว้บรรพบุรุษก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะ โอเค ตาผมดูนั่นนะทุกคนนะ ในนี้ คือตามกำแพงวัดเนี่ยมันที่เต็มหมดแล้วนะ เป็นวัดเก่าแก่เนาะที่นี่ โอเคเดี๋ยวไปฟังพระสวดกัน แอบรับแอบรับทุกคนแอบรับ นี่คือพิธีแห่บรับนะทุกคนนะ ตองโยงไงตองโยง ไอ้ตองโยงสองตัวนี่ ก็จะเวียนโบสถ์เวียนวิหารวิหารเซิร์ช สามรอบมั้งประมาณนี้แหละ ของยามาแล้วเนี่ย เนี่ย
เอารับรับเอาเปิดได้ดังๆแต่เคย
เออไม่รู้ไงเปิด นี่จะได้เห็นโบสถ์ทรงเซิร์ชด้วยทุกคนนะ นี่แห่หมับกัน เนี่ยมีไอ้ตัวตีตัวกองยาว มันก็เป็นประเพณีพื้นฐานนะทุกคนนะ นั่นไง วิหารทรงเซอร์ที่ผมบอก ปรับคือพุ่มแหละพุ่มพุ่มติดเงินติดทองแต่ว่าทำด้วยฟองด้วยลานะทุกคนนะ นี่ทำมาจากฟองจากลา
จ้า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 เก่งมาก
นี่นายครับประจำตำแหน่งเลยนะเนี่ย ดีดี ก็เดี๋ยวจะการเอากลับเข้าโบสถ์นะทุกคนนะ ฟังพระสวดพระสวดพิธรรมอะไรก็เสร็จพระสวดเสร็จแล้วนะแล้วก็เนี่ยโดยพิธีเราก็เสร็จแล้วทุกคน ก็แค่นี้มาแค่มาฟังธรรมมาแหละ แต่มันแค่แค่แบบเมื่อกี้ หยิบมาถ่ายตอนเขาชิงเปรตกันไม่ทันนะทุกคนนะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไม่รู้จะตัดลงไหมนะดูก่อน ถ่ายเป็นมือถือไปเด็กมันจริงแป๊บเดียวไม่ถึงไม่ถึงนาทีนะเมื่อกี้นะ ไม่ถึงนาทีหมดแล้วอ่ะแป๊บเดียว โอเคเรากลับบ้านกันทุกคน เดี๋ยวพาไปถ่ายรูป <coughs> หน้ามังกรทุกคน เป็นแลนด์มาร์คที่มาแล้วก็ต้องถ่ายรูปเนาะ นี่